สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 25 สิงหาคม ปี 68 คลิปนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับ เอฟซีทางช่องที่เป็นขอตำลาวนะครับเนาะ ลาวพัฒนา วันนี้ก็บ่ายๆ นะครับเนาะ ส่วนช่วงสายๆ ก็ลงแนวทางของฮานอยไปแล้วนะครับเนาะ สำหรับขอฮานอย ช่วงสายๆ ก็ไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ถ้ายังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนรูปบ่าวสารคามนะครับ เข้าไปรับชมรับฟังได้ คลิปนี้บ่ายๆ มาก็เป็นของลาวพัฒนานะครับ เอฟซีทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็ย้ำเป็นเพียงแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทางก็มีเข้ามีหลุด มีถูกมีผิดคละเคล้ากันไปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านตามตำรานะครับเนาะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆ บ้านเรานะครับเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ชมทะเลสวยๆ นะครับเนาะ ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสๆ ลมพัดเย็นๆ ที่หาดเจ้าหลาว จันทบุรีนะครับเนาะ จันทบุรีเคยไป แต่จังหวัดตราดยังไม่เคยไปนะครับเนาะ บรรยากาศดีมากนะครับเนาะ ที่จันทบุรี ลมพัดเย็นๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ หายใจเต็มปอดนะครับเนาะ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ เน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย ก่อนอื่นก็ดูผลก่อนนะครับเนาะ ดูผลของเมื่อวาน เอ้ย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ศุกร์ที่ 22 ครับเนาะ ที่ผ่านมาก่อน ของลาวพัฒนานะครับ เลขหกตัวนะครับเนาะ แน่นอนมากเลย 05 05 68 05 05 68 สองตัวล่างก็ 05 นะครับ สองตัวล่าง สามตัวบนก็ 568 สองตัวบนก็ 68 นะครับ 05 มาทั้งสองทั้งสี่ตัวแล้วเนาะ 05 05 สองอันนะครับเนาะ ลาวพัฒนาออกไม่เหมือนอย่างอื่นนะครับเนาะ ลาวพัฒนาก็ออกแบบหนึ่ง ฮานอยก็ออกแบบหนึ่ง รัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาคล้ายๆ กันเนาะ แต่เพียงว่าเอาตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับเนาะ เวลาดูถ่ายทอดสดแล้วคล้ายๆ กันนะครับเนาะ เอาตัวเลขไม่เหมือนกันเฉยๆ ก็สองตัวล่าง 05 นะครับ สองตัวบนก็ 06 เอ้ย 68 ครับเนาะ 05 กับ 68 บอกสำหรับให้แนวทางไปเด่น 9 รอง 8 นะครับเนาะ เด่น 9 รอง 8 จับคู่ให้ก็เสียดายนะครับเนาะ จับคู่ให้ไม่เข้า เสียดายมาก เด่น 8 ถูกแล้วเนาะ แต่พี่เขาออก 86 นะครับ 86 บ่าวสารคามไม่มีครับเนาะ เสียดาย บ่าวสารคามจับคู่ให้ 85 84 83 82 ไม่มี 86 นะครับ เสียดายมากนะครับเนาะ เสียดายมาก ถ้ามาจาก 86 85 84 83 ก็จะได้เนาะ แต่เริ่มมาที่ 85 นะครับเนาะ คาดการณ์ผิดนะครับ คาดการณ์ผิด เสียดายนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็แก้ตัวใหม่ครับเนาะ แก้ตัวใหม่ สำหรับของตำลาวนะครับเนาะ แต่เลขเด่นเดินดีนะครับเนาะ เดินดี ซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้มีลุ้นแน่นอน ก็เป็นไปตามคาดครับเนาะ อย่างที่เคยบอก ถ้าใครว่าบ่าวสารคามจับคู่ไม่แม่นก็หาตัวมาประกบเองได้เลยนะครับเนาะ อย่างวันศุกร์ที่แล้วบ่าวสารคามบอกมี 9 กับ 8 ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสารคามจับคู่ให้ก็เอาตัวอื่นมาประกบได้เลย ได้มาจากไหนก็แล้วแต่เนาะ ทำเองได้หรือว่ามาจากอาจารย์ไหนเซียนไหนก็ประกบได้เลย หรือถ้าไม่มีก็สี่คู่ที่บ่าวสารคามจับคู่ให้ก็ตัดทิ้งให้หมดเลยครับเนาะ บ่าวสารคามเลขเด่นเดินดี แต่จับคู่ไม่ค่อยแม่น ก็ตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับเนาะ ก็เอาอีกหกคู่ที่เหลือนะครับเนาะ หวังว่าเข้าใจนะครับเนาะ หกคู่ที่เหลือมาแทนเลย เลขเด่นบ่าวสารคามเดินดีนะ แต่ว่าอย่างน้อยนานๆ จะผิดที แต่จับคู่เข้ามั่งไม่เข้ามั่งก็นั่นแหละครับ อย่างที่บอกเทคนิค แทงสวนบ่าวสารคามไปเลย บ่าวจับคู่ให้ห้าคู่ก็ เอ้ย ให้สี่คู่ก็ตัดทิ้งให้หมดเลย เอาหกคู่ที่เหลือมาแทง ประมาณนี้ครับเนาะ มีเทคนิคอยู่ ถ้าชอบบนบ่าวสารคามค่อยจัดตามบ่าวสารคามนะครับเนาะ ก็ย้ำเหมือนเดิมแล้วเนาะ ซื้อติดสองตัวนี้ไว้ ถ้าว่ามีอะไรผิดพลาด มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะ มีลุ้นแน่นอน ประมาณนี้ วันนี้ก็สะดวกจดๆ ไว้นะครับ วันนี้สะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมครับเนาะ ซื้อติดสองตัวนี้ไว้ มีลุ้นแน่นอนครับเนาะ 5 กับ 4 นะครับ วันนี้เด่น 5 เด่น 4 สองตัวนี้ครับเนาะ ซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มีลุ้นแน่นอนครับเนาะ สองตัวนี้ไว้นะครับเนาะ 5 กับ 4 นะครับ จะเป็นไปตามคาดไหม 2 ทุ่มรู้เรื่องครับเนาะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 25 ประมาณรู้เรื่อง ก็ถ้า 5 มานะครับเนาะ 50 51 58 59 ถ้า 4 มาก็ 40 41 48 49 ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนา เด่น 5 เด่น 4 จับคู่ก็ 50 51 58 59 40 41 48 49 นะครับ แปดคู่ 8 คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 50 59 40 นะครับเนาะ 50 59 40 เน้นให้ 3 คู่นี้ครับเนาะ 50 เป็นตัวเดิมของงวดที่แล้วนะครับเนาะ ถ้าใครจำได้มันออก 05 นะครับเนาะ 05 ล่าง 86 บนนะครับเนาะ 68 บน งวดนี้บ่าวสามเอา 50 มาเน้นเลยนะครับเนาะ ดูซิจะเป็นไปตามคาดไหม จะดักทางถูกไหม ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ลุ้นไปด้วยกัน 50 05 59 แล้วก็ 40 เป็นตัวเน้นนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบไม่มาแอดตัดทิ้งได้เลยนะครับเนาะ ตัดทิ้งได้เลย คู่ 50 แต่บ่าวสามคาดว่านะครับเนาะ น่าจะไปไหนไม่ไกลครับเนาะ จะอยู่ประมาณนี้ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ชุด 3 ตัว มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มี 650 659 740 749 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 650 659 740 นะครับ เน้นใน 3 ชุด ก็ครบถ้วนมาสำหรับแนวทางลาวพัฒนา ชุดเดียวกันครับเนาะ ชุดเดียวกัน ชุด 2 ตัวกับชุด 3 ตัว ชุดเน้นชุดเดียวกันนะครับ พยายามดู ถ้าใครฟังให้จบก็พอเข้าใจครับเนาะ ตัวเดียวกัน เพียงแค่หลักร้อยมาวางข้างหน้าเฉยๆนะครับเนาะ หลักร้อยวางข้างหน้าอย่างเดียว ประมาณนี้นะครับ ก็ครบถ้วนเนาะสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาวันนี้ ทั้งชุด 2 ตัวและชุด 3 ตัวนะครับ ขอตำราก็จัดไปเนาะ บางคนก็ลาวพัฒนาอย่างเดียวเนาะ คนก็ฮานอยอย่างเดียว ก็เอาที่สะดวกครับเนาะ บ่าวสามลงให้แนวทางทั้ง 3 อย่างเลย นอย ลาว ไทยนะเนาะ บ่าวสามลงให้หมดเลย ใครชอบอันไหนก็เลือกเอาครับเนาะ เลือกเอาประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ ท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้ เผื่อมันฟลุกเข้านะครับเนาะ วันนี้ก็มี 50 59 40 50 59 40 3 คู่ครับเนาะ ชอบก็จัดไปครับเนาะ แต่ถ้าชอบบ่าวสามก็เลือกเอาครับเนาะ คู่ไหนก็ได้ หรืออย่างที่บอกไว้เบื้องต้นครับเนาะ ถ้าบ่าวสามจับคู่ไม่แม่นเลย นานๆเข้าที แต่เลขเด่นเลขทางหลักเดินดี หาประกบเองก็ประกบเองได้เลยเนาะ มีตัวดีมาประกบได้เลย 5 กับ 4 นะครับ สี่คู่นี้มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะ หรือไม่ก็อย่างที่บอกตัดทิ้งให้หมดครับเนาะ สี่คู่นี้เอาหกคู่ที่เหลือ ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ